ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่เพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้ก็ มา มีหอนแตนมื้อนี้ก็มานั่งเชียร์พีๆนะคะ เล่นวอลเลย์กันนะคะ แล้วก็อยู่กับพี่ฝ้ายนฤมลนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ตีบ่เป็นเฮาก็มาเชียร์
มานั่งเชียร์ให้กำลังใจ
แล้วก็ลบ
เออ
ลบลูกให้ไว
แล้วก็ ลบรูปอี
เพราะว่าเชียร์แบบชิดขอบสนาม
อันนี้คือกองเชียร์นะคะ
เออเลิศเออ โอ้โอ้ถ้ากินน้ำแม่
ถ้ากินน้ำแม่ อ่า
เขาสิเสิร์ฟแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้วเอา โอ้ยเนาะ เอาบัดนี้เอาโอ้ย ว่ามีเวียกมีงานเนาะ <laughs> ถ้าซ้อมมื้อแลงอย่างเดียว เออ เนี่ย
เพราะว่าหน้าตัวเองไม่ได้โกง
จอยคักๆคนนำลูกเนี่ย
มี มันมาจีบหน้า
ฉันจับผู้เดียวเด้ออีกูนูน่ะ
มันมาจีบหน้าค่ะจีบตุนเดี๋ยวเธอต้องเหนียว
คน
ก็รู้สิ
อยู่
ไปบักหลายเฮ็ดบัก
ข้างกับเฮ็ด
จอยคักๆเหมือนทรงคนนำ อันนี้ก็พี่เอนะคะ ผู้หน่อยคัก <laughs> เหงือแต่พี่เอย่ามเต้นย่ามใดบ่มีเหงื่ออีหลีเต้นจั่งใดเต้นบ่มีเหงื่อ
โอ้ย มีอยู่
<laughs> เอาจริงๆเด้
มีอยู่ เฮาก็ซับเก่งว่าเฮาแบบว่าซับแบบเวลาเต้นอะเฮาต้องซับเพลงเด้
เออ
บ้านเมืองเขาเหงื่อแตกท่วมโต
อีหลี
<laughs>
ติ เจ้าของบ่มีเหงื่อพอหยด
เหงื่อแบบ เต็มแขนเต็มขาเบิดเนาะเต็มตัว
เฮาชินแล้วอยู่เทิงเวทีเฮาต้องซับไฟมันหลายแหมเฮาต้องซับ
เออ
ลงมาก็ฟ้าวซับจั่งซี้นะ
อันพี่น้องเห็นแต่ยามไลฟ์สดแล้วซุมหมูก็อยู่นำกัน
เอามาเบิ่งวลีต่อค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะอยู่ห้องข้างกันค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นไลฟ์มาขอดูอยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยเปิด
เขาใส่เลย อย่าซ่าเถอะค่ะแม่กับลูกค่ะพี่น้อง
มันไม่แม่ได้ข่อยจะเป็นแม่
มันเป็นแม่มันเป็นลูก <laughs> ตระแม่แกมแกม สวัสดีพี่น้อง
ถ้าเหมือนกันอะไรซื้อกันด้วยนั่น
20,000 คนค่ะ
ฝากเข้าไปติดตามช่องพระเอกต่อยลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ฝากเข้าไปติดตาม
อยากจะไปตีนนะ
เจอเจอกันซีนกูบอกเจอ กูจะไปยืมไม้พญาขายขนมจำดิ
<laughs>
จะเฮ็ดแน่ยาย เฮ้ย เฮ็ดดีค่ะ
โหลดีดี
เออคันข้าจะกินเขาอยู่หันจะเฝ้ากินเขาให้มันยิ้มเด้ออันผมจะไปถ่ายที่ทาพระแล้ววะ
เออ
กูหงายไปทาแล้ว
บอกอยู่
กูหงายไปทาแล้วเพิ่นมาหอดอยู่
ตีมาเรียกเขาโกเนาะเขา
<laughs>
เอาพี่ไก่
โก เขาทั้งหลัง
คนจะเจ็บเนี่ย คือคนที่หลบนะ คนที่ไม่เจ็บเนี่ยคือคนที่เอามือต้านบอลไว้
ยันมือแทงเนี่ย
เอาเอาเออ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 เฮ็ดดีเฮ็ดดี
เออเฮ็ดคืออีนี่ เฮ็ดคืออีนี่คือเก็บเลยมูตี
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เฮ็ดคืออีจังนี่มูตี
ส่งขาดพร้อม
เอามือบังเนาะ
อ้าว
อีจังอีกแล้ว
นั่น
ตับมัน
ไปจะไม่หมอยมึง
มันก็ย้อน
เทวดาจะผลักไฟให้ไหม้หมอย
มันก็จ้าอะไรนะอะไรนะเซ็นเซอร์หน่อย
ขาดพร้อมล่าสุดพี่ฝ่าย
<laughs> เซ็นเซอร์เนี่ย
ฮะ
เซ็นเซอร์เนี่ย
โอ้ย เอ้ย
ฉันมักแนวขาดผม CF ที่คาดผม
น้ำวโรเถาะน้ำวโรเถาะ
เออเลิศเอาอย่าแกล้งฉัน
เขาถามว่าต้นโสดเปล่า
แม่เลิศแม่จำรีบ
นางเสียบัดนี้เฮานางโซกิเลสกันมา
เอาลอง
เอาฉันเพิ่งเห็นพี่โตอ้วน
แล้วอ้วนแห้งเลย
เดี๋ยว
เฮาก็ซื้อของหวานมานั่งกิน
เอาแม่อีต้นพูดนะไม่ใช่หนู
ในให้กำลังใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ว่าพี่โต้ว่าพี่ฝ้าย
หวานคัก ทองหยอด
แตก
สองถุงจ้ะ
แตกหนึ่ง
เบาหวานถามหามื้อนี้ล่ะ
น้องแกน
เอามาแม่สู่เขาแม่
ตั้งแต่รับเชิญบ่มื้อนี้ ตั้งแต่ชลดาบ่
พี่ฝ่ายถ่วงเพิ่นจนเพิ่นว่าเอา
อืม
โอ้
เอา
ย
เลิศอีจังแก้มือได้เลิศ
บ่ได้แลมันเมื่อย
อืม <laughs>
บ่ได้แลมันหมดแรง
เสิร์ฟตอนนี้ฮอด2 ทุ่มพุ่นเด้อ
อืม
เสิร์ฟเลิศปะเนี่ย
อืม
นี่
เลิศจำรีบ
เห็นยาก
นี่นี่นี่
อ้าวสามเลยบัดเนี่ย
โฟกัส
มีต่อสี่บ่
พี่ฝ่ายโฟกัสที่นี่
ฮะ
โอ้ย
กูตั้งใจจะชิดจังแล้วแต่ไม่รู้
ส่งแตงดูกตี
เฮ้ย
มีม
มองเกาลงข้างหน้ามอง
กูบอกแล้วว่า
อืม
กูบอกแล้วอย่าไปหาเห็ดทางลัดถอดส่งดีๆกะถอด นี่มันตีใช่ไหมเนี่ยตาตา จ๋า
เอ้ย เสียงยัง
ใช่ใช่เดี๋ยวให้แม่โต้เจรจาให้ว่าจะไปตัดร้านไหนอะไรยังไง
เสียงยังอยู่
จะไปหาตาชุดวันที่8เด้อ
เอา
โอ้ย โอ้ยที่จังตังโก
มีมอีนี่สิบ่ได้เสือพอ2
เลิศค่ะเออ
ทุ่มคือกูว่าตี
อืมเอารถไปสี่บัดเนี่ย อืมอืม
เออออก
ให้มันเสือบอยู่หั่นล่ะอย่าให้มันรับลูก มันรับลูกเบม
เว้ออีกแล้ว
มีมอีจังเกิดปีเสิร์ฟคักเมื่อ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
<laughs> ว่ามีได้ปีเสิร์ฟอ่ะ
เปิดแล้วตีนมันเปิดแล้วนะ
เออเปลี่ยนสื่อซะเชียว
<laughs>
ทิ้งคานแล้ว
ตีนแตกบัน
แตกแล้วแตกแล้วตีนแตกแล้ว
เออ
เลิศเขาอีเลิศก็บ่เลิศปานนี้ เลิ
น่า
ศเก็บ
เอาบัดเนี่ย
แมันอีจังรับน้องกูบอกแล้วมึงอย่าหลับ ถ้าเสิร์ฟเอากระเพาะ
เอานั่งซ่อมเมื่อยไปนี่ก็ลูกบอลสิลบมา
อืม
กูจะเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้พุ่นล่ะ ถ้าหับลูก ไปเก็บลูกมาให้
เออนั่งเลยเนี่ยตัวเพื่อนครับ
แกงเขาอีกแล้วอีปอบนี่
อีปอบ
เอฟเป็นเพื่อนอีจังเหรอ
ถ้าคุณกันไหลสุดคือกันได้ทางคุณก็ได้
เอาเอฟรุ่นเดียวกันกับเรา
เอาบัดนี้มาแล้ว <coughs> เอาก็แหกคอ
หลบน้องแตงก่อน
อืม
อย่าไปหยางตำมันนะ
อืมเอามันว้ายนั่น
แต่ก็ยายเหลียวเห็นแตหนายี่รวยลาย
มันจักลูกแล้วนี่เอา
มันหกหรอบอก
โอ้ยน่าจะนี่
นี้ที่จะเริ่มถามนะ
อืมเออ
เอาไปรวย
อันละเมื่อยละติ
รวยไปรวย
อ้าวนั่นเอาอีกแล้ว เอา เอา เออเอาบ่ายฮอด2 ทุ่มเลยไป อืมเออแสงใครเนี่ย เว้ย อืมเอาอีกป่ะเนี่ย
ส่งเข้าประกวดโดยโตโต้เรือนวิวาแก้งคอ
นี่ค่ะ เนี่ยเอาอีกนี่แหละผู้เก่านี่แหละ โอ้แล้วมีแห้งสืบป่ะเนาะ อ๋อ บ่ เอออ้าว <laughs> เกม <laughs>
มัน
แม่ตองอู่ก็มีบัดนี้นี่
ฉันสูน ฉันไม่ได้ตีกับเขามาฉันทำไม
<laughs>
เอาอีต้นคือว่ามีน้ำใจ
เอา
น้ำใจเอาไปใส่น้ำท่วมไปแล้วจ้า
เอา
ท่านได้ลงจากคนพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยก็จะได้ขึ้นเตยอันเหนือตัว
ข้างหนึ่งขามือปลายขึ้นมาฟอนขึ้นมาฟอนแบมือ
เออ ที่เหลือท่าฟ้อนแล้วเพิ่น
จังไหนอ๋อ เอาไอ้บัดนี้
เอาวันเศร้า
ยิ้ม
เอา
อยู่เดียว
เอา
มาทีมชาติต้องซื้อตัวละติ
เออ
กูว่าอยู่แม่งได้เศร้าเป็นหมอลำคักคัก
ไว้ อืมเออ โอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนผู้เสือบแล้วที่นี่
โอ้สิ่งแรกที่กูทำ
เอามือบังหน้าเอามือบังดัง
คันเป็นเท่านี้บลอดได้ไง เมื่อกี้นะเออ
เราเสียบเข้าไปหลายลูกแล้วเดี๋ยวนี้
เออเออแมนอีหลีแล้วซอยชีวิตเท่าไหร่ <laughs> แล้วซอยชีวิตเท่าไหร่
ไก่ปีนี้ออกพรรษาที่สอง
วันที่10 ตุลาครับ
10เหรอ
ใช่ออกพรรษาวันที่10 ตุลา
เออ
สองหวา
อ้าว
ต้นนี่แหละพี่
มอนคัก โอ้
จักบาท
ไก่คือไก่แท้
ต้นนี่มันกี้
จักบาท
กูบ่งงตัว
จักบาท
เปิดมาก่อน
ไปแล้วครับพี่ชินจังไปแล้ว
จักบาท
อุ้ยเปาอยู่ชุบ
จักบาท
บอ
เออ
เอ็มหลอกขวดหนึ่ง
บอจักบาท
กูเปิดขึ้นกัน
บอจักบาท
บอลง
ตำบักหุ่งโคกหนึ่ง
กูเป็นคนมาการพนัน
ตำบักหุ่งโคกหนึ่ง
กูเป็นคนมา
ตำบักหุ่งโคกหนึ่ง
ได้การพนันกับ
<laughs> กันบ่มาการพนัน
เมื่อไหร่วะ
เจอคักคัก ปฏิทินก็เอา
ให้เสิร์ฟตรงสู้ๆด้วยแม่เด้อ
กูปฏิทินก็เอา
เอ้า1 ตุลา
นั่นกูบอกแล้ว
ไม่ไผถือพ่อคน
กูว่ากูว่าต้นปีเด้กูบ่ได้ต้นตุลาเด้กูบ่ได้
นางเสื้อบุหรี่
วันที่ 1แหม
ว่ามื้อ
เอาบัดนี้เอาแม่
วันที่1ใช่ไหม
ออกพรรษาวันที่1
นั่นเห็นไหมพี่กอไก่แกงไปแล้ว ฉันว่าต้นตุลา
ไปก็แกงตัวเอง
ฉันก็แกล้งตัวเองเหมือนกัน
ทีนี้บอกว่าวันที่2
หึ
วันที่2หรือเปล่า บอกว่าแฟนคลับเพิ่นน่ะว่าวันที่2ฉันน่ะว่าต้นตุลา วันที่2วันที่2 ตุลา
ไม่ไก่
วันที่2ก็คือ2
<laughs>
วันที่2ตุลานะคะ เลิศ
ไม่ใช่ตองอู
อ๋อตรงกับวันที่2จริงด้วย
นั่นตำบักหุ่งวะมันอยู่ซื่อๆก็ได้กินตำบักหุ่งฟรีนี่
นั่น
อย่าชวนกูกูบอกแล้วกูบ่มักการพนัน
เดี๋ยวคุณตำให้กิน
<laughs>
บอกผม
เอาเป็นยังอันน้องเอคือลงบอกตามมา
ฮะ
มันเป็นชมพู่อองตองไหม
อุ๊ย
คิ้วก็เป็นปัดๆเออ
มันบอกตาคักคักมันบอกตาคักคัก
คิ้วก็เป็นปัดๆแล้วก็ตาก็เป็นชมพู่ไหม
เฮ้ย
เอาเงินลงออกวะ
สังเกตคักแน่เนี่ย
บ่ออกจากไหนอองตองอยู่แต่แตนตอดก็บ่แดงปานนี้
กูสูนดีว่ะ
มึงคิ้วคนน่ะ
โอ้ยก็สิทวงเราคักแน่อะไร
ว้ายเดี๋ยวจะท่าลิขึ้นอันเวทีทนตัว
ก็บอกบาปครั้งนู้นเนาะมันก็
อืม
บ่
บ่ได้เกินจริงเหรอเนาะ
บ่เบิ่งหน้ามันก่อนนะ
เนาะพี่ฝ้ายเนาะใช่ไหมมันไม่ได้น่าเกลียดเนาะ
มันไม่น่าเกลียดแต่ว่ามันเป็นสีชมพูจริงๆ
<laughs>
มันบ่ได้น่าเกลียดแต่มันเบิ่งออก ข้าจะว่าเขาเนาะบอลเป๊ะใส่หน้ากู
อืม
แต่งหน้าสุขภาพดี
โอ้
แล้วว่า
เฮ้ยแตน
ย
<laughs> น้องแตน
โอ้ย
ก็เล่น
ส่วนแท้
มานั่งเบิ่งเขาก็เล่นในหัว
เออเอาเขาเปลี่ยนแดนกันแล้วเด้เนี่ย สมีไผบังหลวยเฮาบ่ล่ะบัดนี้
อันนี้ก็บ่ได้เขียนนี่คิวเนี่ยมันปัดอันนี้แม่ ปัดจิ๋วแม่
มันเป็นโค้ง มันเป็นโค้งมันเป็นโค้ง
มันปัดจิ๋ว
เออนั่นล่ะมันเบิ่งออกก็ไหม
ว่าแต่ว่าคิ้วน้องมันเป็นโค้งดี
น่ะมันไม่ได้ปัดใช่ไหมเนาะ
อืม
เอาแต่สิเฮ็ดเถอะล่ะแต่ว่ามันเป็นโค้งดีอีหลี
อืมอืม
มองเทียเทคนิคใดก็ตามความหมายคือมันเป็นโค้ง
เออมันงามนะสิบอกว่ามันงาม
อืมอืมอืม
ตากะสีก็ปักแตงโมนี่ล่ะ
<laughs>
เออเรา
ว่าแต่โมบ่ทันสุกบ่
แตงโมเฮิมแม่หนู
เออ
ซ่อมไว้แหม
ขัดสอบไม่โพดแล้วติดเก่าขึ้น
ว่าสิลงสีถ่ายได้เมื่อกี้น่ะลง
โอ๊ยโอ๊ย
น้องแตนน้องแตนอย่าเพิ่งออกมานะนอนไปก่อน ถึงดังกูบ่นี่ติ
ตบใส่นายก็ใกล้แน่นี่
<laughs>
แพงๆจะไปตบใส่โถ หายเลยหายไหมเลย
แล้วลุกหนี
แอดปี้ตัว คือบ่นี้ก็ได้กินเงินเลยเท่านั้น
ไปแล้ว
เอ้า
ไปแล้ว
ไม่เห็นเจ้า
อะไรพี่กอ
ล่าสุด
นะ
ผัวเมียกันเขาไปเฮ็ดตีให้ขากัน
นาน
โอ้ยหิวข้าว
นาน
นี่เรามองกูศูนย์แบบ
นั่นนี่ปิ้งหมู
<laughs>
ปิ้งหิวเขาปะนั่นปิ้งหมูเลยปิ้ง
อืม
ว้าย
นี่
เอาเขาจะเปลี่ยน
เป็น
ทางอยู่เลย
เป็นแล้ว
FC พี่ตาต้าค่ะ
เลิศ
อ้าว
เอาผู้ใดมาเสือมุมนี่คือเป็นได้เสือหลายๆอีหลีเด้ผู้ใดมาเสือมุมนี่คือเป็นได้เสือหลาย
เนี่ย
อ๋อ เออ
ๆกูอยากมีเสียงหลายๆคือเล่าได้ปะ
เนี่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ไปทหาร ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีสำหรับชุดสปอนเซอร์ชุดคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะชุดคอนเสิร์ตนั้นมาโลด4คนนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ซื้อวีแล้วเตะ
เรียนเตะฟุตบอลได้แล้วพี่น้องของเรา
เอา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 
เป็นอาจารย์บอกเลย
โอ้ย
บ้านไหนอยู่ครับบอลบ้านไหน
เออ
เพราะว่าบ่มีเวลาฝัน
เอาเอาเอา
คนเราอ่ะ
หลังจากที่เฮาไป นางเสีย เขาเจ้าตีวอลเลย์เนาะ เฮากะ มากินมากระชุแห่หมูกระชะนะคะ
ขอบคุณน้องชมพู่
อ๋ออ๋อขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณน้องชมพู่สำหรับกับข้าว
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วกันแล้วโอนมาให้เพิ่น
แม่นค่ะแม่น
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วก็ช่วยอนุเคราะห์ค่าหมูกระทะเด็กหน่อยตาดำๆเล็กๆน้อยๆตาบอดๆตาเบิดๆตาตีบ
อ้าว บอดมันหยังบัดนี้บอดมันหยังบัดนี้
ๆนั่นแหละค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ใครชวนนะ ใครชวนนะ ใครชวนนะ
นี่แม่พี่น้อง
เนาะตู้บุญเติมส่วนเตี๋ยว
เอาอ๋อนี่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 
ดีใจก็มา
เออนั่นมาโหลดชอนั่นมาโหลดชอมาตี
โอ้ยยาถั่วมันออมสมองมาเบิดมือแล้วเปลี่ยนเพลงถั่วสูก็ลองเยอะ
เอาเพลงไหนวะเนี่ย
โอ้ย มันนะมันนะ
อ๋อ
ๆเออเลิศ
อ๋อ
อยู่เป็นไปอีก
อ๋ออ๋อ
เอาโอเค
เพลงนี้ม่วนเดียสูเนื้อหาก็ดี
อ่า เนาะ
ถ้าตัว
แต่ความรู้พร้อมที่แน่ๆนั่น
ต้องฝากถึงบอสว่า หากได้ฟังเพลงนี้
โอนมาก่อนได้
ขึ้นเงินเนี่ย เบิกเงินแน่ได้บ่ได้บ่นอ สิเอามากินหมูกระทะ
เอ้ยหาหมองลงได้
บอกว่ายังไรค่ะพี่น้องเขาหมูกระทะกับพ่อ
หาหมองลงได้หาหมองลงได้
เบิดบันแพงบันเมืองเขาพากัน เดือกๆมาขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งบันแพงร้านหมูกระทะเปิดค่ะ
เออ ตีหนึ่งตีสอง
โทษตามผม
โทษตามพ่อเอา
อันมาบ่จ้าว่าซั่นเด้
มื่อนี้จะมีผู้พาประทาน
เอ้าแดนเซอร์ยาวๆๆๆๆๆๆไปแล้วเด้
โอเคค่ะพี่น้องสมมติพวกควรฝากกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิได้ฝากไปซ้อมขอกำลังใจจากพี่น้องน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ด่วนๆแม่ด่วนๆ
จ้า ขอบคุณพี่กอไก่นะคะกับพี่ฝ้ายนะคะ ที่ร่วมแจมนะคะวอนัวหัวมวลนะคะตอนนี้แดนเซอร์
ไม่ได้มารวมแจมดอกช่องผู้ใดจังกับบ่สน
ตอนนี้แดนเซอร์ก็กำลังย่างต่อดากกันไปซ้อมนะคะ
เบงกล่องมาฉันบอกน้ำเบิด กำลังอย่างจะ กำลังอย่างจะ
บอ
กำลังย่างต่อดากกันไปซ้อม
เราไปได้ขึ้นไปบอกครูว่าอ๋อเมื่อกี้เห็นอันนักร้องอัน นั่งกินหมูกระทะอยู่
ยังไม่ได้กินเลยนะหมูกระทะยังไม่มาเลยนะอย่ามาตรวจ
อ่า
มันนักร้องอะไรจะมาปกติอ๋อมันกินหมูกระทะอยู่เขาครูอย่างเงี้ย
เอา
ซุ่มบ่ได้กินกระถึก
อีกเอาอีกซะว่าแต่
แม่จวดบักจันได้จ้ะแม่ แค่จะย่างกดดันนะจ๊ะ
ต้มไม่ให้แล้วเลย
เออ บ่แม่นหมูกระทะดอกเอาสุกี้ไปเพราะว่า ลวกมาเลย
บ่มักคนกระจอก
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับ คลิปต่อไปก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนะเพราะว่า โดนๆเทื่อได้ลงคลิปเพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องชมพู่ด้วยจ้าเด้อ
พอคนแพ้เหรอ สั่งได้นะกู
ฟังทันบ่เนาะพี่น้องข่อยเนาะค่ะเว้าเร็ว
ทูสั่งได้นะ
อ่ะ บ๊ายบายจ้า เอว
โอ้ย
เฮลเขาใช้สำหรับทักทายไหมแล้วบ๊ายบายค่ะ